เจรจาตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผยพี่น้องมากมายให้ความรักใคร่กลมเกลียว และเมื่อถึงเวลาที่เขามีคู่เขาก็จะอยู่กับคู่ของตัวเองด้วยความมั่นคงซื่อสัตย์ต่อกันแต่ถ้าหากคิ้วแบบนี้เป็นของเพศหญิงจะหมายถึงนิสัยที่ออกไปทางผู้ชายและมักเป็นสุภาพสตรีที่มีความมั่นใจในตนเองสูง 28 คิ้วเอียงขึ้น ใบหน้าที่มีคิ้วเอียงขึ้นหมายถึงความกระฉับกระเฉงของผู้ที่มีความกระตือรือร้นที่เต็มไปด้วยพลังทั้งเป็นคนกล้าแสดงออกและตัดสินใจเด็ดขาดชีวิตมีเป้าหมายชัดเจนและลงมือทำจริงและมักเกิดขึ้นกับคนโชคดีที่มีหน้าที่การงานดีมีฐานะมั่นคงและเขาจะให้ความสำคัญกับความรักรู้จักเติมไฟให้กันอยู่เสมอ 29 คิ้วใบหลิวคิ้วโค้งคิ้วกลม